นี่เถอะนี่เถอะ อะไรทายทายแบบน้อยใช่ปะ ปูนโจ๊กหามันดอก ก็เป็นอย่าง
ดีเลย
โจ๊กหามันอยู่นี่โจ๊กโจ๊กก็
เน็ต
อืม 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 ใกล้ๆไหนเหอะ เดี๋ยวโจ๊กเขาโจ๊กเขานอนผมนี่ เดี๋ยว
นี่ชื่อยัง
ฮะ
นี่ชื่อยังนะ
มุกเขียว
งูเขียว
มุก
มุกเขียว
มุกเขียว
อันนี้งูหน่อย
ลูกตัวเนี้ย ก็ยัง ก็ยัง
นึกว่ามันจะเตะ
อันนี้ชื่ออย่างลง
ไหน
เนี่ย
ทองคำ
ตัวนั้น
ตอนนั้นมุกไหม
วกไหม
มุกไหม
อันนี้
ทองแดง
นั่น
เนี่ยเนี่ย
อันตัวน้อยเนี่ย ชื่อว่าเหรอ
มุกเหลือง
มุกเหลือง ยังมีกระมุกนะลุง
มันเป็นมุกเด็ก
ลุงขี่คือผองก็เหรอ
โอ้ยขี่เลยนะ ขี่ก็ข้ามเหม็นเลยดิ
มันหมาเลยเว้ย
มันจะเตะเหรอครับกับผม
ไปเตะเตะไปหรอ
เตะ
มันหมาเลยเว้ยต้องดุมก่อน
ก็เตะผมตายเลยลุง
ไปหรอไปไปยัง
ลุงบอกเอาไปลามห้องอ่ะ
วันนี้บอกออกไป กูเตือไปมันฮอดแล้วไปเฮ้ย มันนั่น ตักน้ำไก่
ที่ไหนลงไปที่ไหนเอาลาม
ไปนอกว่ะ
ไหน
ไปนอกไก่ไปลูกนี้ไปลามไป2 กิโล
แล้วลุงเตียวมือนี่นะ
เอารถถีบไปไว้บ่อ่ะ
และตรงนี้มันเป็นอะไรมันเป็นห้อยอะไรเนี่ย
ไหน
ลายเพี้ย
โอ้มันเราจะงานนี้ มันว่าอีเรากำเนิดอ่ะ มันจะยี่หยัง
มันแต้งดังมาเลย
มันน้อย
เมื่ออีนี่ป้าแต้งกันแล้วเนี่ย
มันน้อยอีดู
มีลุงแต่งดังคนเดียวอ่ะ
ลุงปุ้ยถามสื่อตัวไหน ลุงปุ้ยอะถามสื่อตัวไหน
มันมาครั้งแรกมันฮือ ลุง39,000
ตัวน่ะ และลุง
มาก็มันฮือ42,000ลุงจะขาย
ยืนน่ะ
มันหนุ่มอินดูอย่าไว้เอาลูกมัน มันหนาอื่นๆอยู่เนาะ
ก็ลุงปุ้ยไปเอาไปเล่งเลยนะ
มันอิ่มละไอ้ก็คอยในห้าเนาะกินเนี่ยมันเสียหรอ
ต่อห้องว่าห้ามด้วย
อันเนี้ย